สำหรับตอนนี้ก็ครบเวลา สิบ นาทีแล้วนะครับ ครบเวลา สิบ นาทีสำหรับการทำงานของไมโครเวฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดฝาไมโครเวฟออกมานะครับ แล้วสังเกตดูว่าอาหารเนี่ย ใสดีแล้วนะครับ ลักษณะอาหารก็ใสดีแล้ว ขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการคนครับนะเราก็ไปหยิบช้อนมานะครับ จากส่วนที่เราเก็บเอาไว้ จากนั้นคนครับ คนอย่างน้อยสัก ยี่สิบ รอบนะเพื่อที่จะให้ตัวของ เจลเนี่ยมันละลายดีครับ เพราะว่าในระหว่างที่มันอยู่ในไมโครเวฟเนี่ยส่วนของเจลอะครับมันอาจจะตกตะกอนอยู่ด้านล่างภาชนะ นะฮะแล้ว ถ้าเราไม่คนเนี่ยจะทำให้ตัวเจลอะครับมัน ไม่สม่ำเสมอนะครับ มันกระจุกตัวอยู่ที่ด้านล่าง ส่วนด้านบนเนี่ยมีเจลน้อย เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเทลงไปในอาหารเนี่ยครับ มันก็อาจจะทำให้ บางขวดแข็งมากนะบางขวดก็แข็งพอดีนะและในขณะที่บางขวดก็เหลวไปเลยไม่สามารถใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชได้นะครับ นะขั้นตอนการคนหลังจากเอาออกมาจากไมโครเวฟเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดไมโครเวฟ แล้วที่สำคัญคืออย่าลืมถอดปลั๊กด้วยนะครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเทนะครับ ขออนุญาตใช้มือเดียวนะครับ ระวังร้อนนิดนึงนะครับ อ่า โอเคครับ ซึ่งในโจทย์เนี่ยนะครับนะอย่าลืมนะฮะในโพยกำหนดให้ใส่ขวดไหนนะฮะ กำหนดให้ใส่ขวดขนาดสี่ออนขวดละ ยี่สิบสองมิลลิลิตร นะครับโอเคครับครูซันก็เตรียมขวดขนาดสี่ออนมานะครับตัวเองก็ลองคิดเลขดูครับว่าถ้าหาก หนึ่งพันมิลลิลิตร เนี่ย เราใส่ขวดสี่ออนนะครับขวดละ ยี่สิบสองมิลลิลิตร เนี่ย เราจะต้องนำขวดขึ้นมาวางเท่าไหร่นะครับก็เอา หนึ่งพัน ตั้งแล้วหารด้วย ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ แต่วันนี้ครูซันจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่ สิบ ขวดก่อนนะครับ นะฮะในขั้นตอนที่ทำจริงๆเนี่ยนักเรียนก็ ต้องมาเตรียมขวดไว้ก่อนนะครับก็คือลักษณะขวดสี่ออนเนี่ยหรือขวดขนาดไหนก็แล้วแต่นะนักเรียนจะต้อง ลอกสติกเกอร์ออกนะครับอาจจะใช้คัตเตอร์หรือใช้ของมีคม ในการขูดออกทั้งตัว ของขวดแล้วก็ตัวของฝานะครับจะต้องสะอาดนะครับจะต้อง ไม่มีสติกเกอร์ไม่มีกาวอะไรเกาะอยู่และที่สำคัญก็คือฝาเนี่ยควรจะเป็นฝาที่มันมีลักษณะที่ใหม่หน่อยนะครับจะไม่ใช่ฝาที่ ถูกการนึ่งมาหลายครั้งแล้วมันค่อนข้างออกสีเหลืองแล้วนะครับ นะเพราะว่าอะไรฮะถ้าเรานำฝาสีเหลืองซึ่งมันเก่าแล้วมันก็มีความแข็งกรอบเนี่ยเวลาเราปิดฝาปุ๊บ นะฮะ ในช่วงการปิด ขวดไว้แบบนี้มันอาจจะยังอยู่ครับแต่ว่าว่าเวลาเราหยิบมาใช้ในตู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันอาจจะกรอบแตกไปก็ได้นะซึ่งอาจทำให้พืชตัวนั้นเนี่ยก็เสียหายไปเลยเพราะฉะนั้นการเลือกฝาก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆนะครับ โอเคครับนะฮะอันนี้ก็เป็นอาหารที่เราเพิ่งเวฟไปเมื่อกี้นะครับก็คนอีกสักทีหนึ่งนะฮะ โอเคนะจากนั้น เราก็จะ ใช้ไซริงนะครับซึ่งเป็นไซริงขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร นะเห็นไหมครับตัวเลข ยี่สิบมิลลิลิตร แต่ครูซันจะให้ลูกดึงมาจนถึง ยี่สิบสองมิลลิลิตร เลยก็คือ หนึ่ง หลอดพอดีนะครับ โอเคนะเรามาดูกันนะครับ ก็ดึงไซริงปกติเลยครับนะเหมือนที่นักเรียนเคยใช้ในการดูดสารนะฮะเต็มหลอดพอดีนะครับมันอาจจะมีฟองอากาศเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรครับ นะฮะแต่ถ้าเหลือมากเกินลูกก็ควรจะดูดใหม่นะฮะ อ่าถ้าไม่ชัวร์เราก็ลองดูดใหม่ก็ได้นะครับอันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับนักเรียนต้องทำช้าๆนะครับถ้าทำเร็วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันลวกนักเรียนได้นะครับ อ่าจากนั้นเราก็ใส่ลงไป ในขวดนะครับขออนุญาตขยับนะฮะ ใส่ลงไปในขวดค่อยๆบีบลงไปครับ ขวดที่หนึ่ง ขวดที่สองระวังหกนิดนึงนะครับ นะในขั้นตอนของการแบ่งอาหารเนี่ยนะครับปกติถ้า เป็นวิธีการทั่วไปก็คือลูกสามารถเทได้เลย นะเทจากตัวบีเกอร์ลงไปในแก้วได้เลยแต่ว่า มือใหม่อย่างนักเรียนนะครับปริมาตรที่ได้ในแต่ละขวดเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะดังนั้นครูซันก็เลยเปลี่ยนให้ลูกมาใช้เป็น ไซริงฉีดยาแทนนะครับซึ่งลูกก็จะได้ปริมาตรในแต่ละขวดเนี่ยเท่าๆกันนะครับเดี๋ยวเวลาไปทำโครงงานเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแปรควบคุมด้วยครับว่าปริมาณอาหารที่ลูกใช้แต่ละขวดเนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากันเสมอ นะครับ ยี่สิบสองมิลลิลิตร นะฮะ สำหรับตัวของอาหารที่เราใส่ลงไปเนี่ย ไม่ใช่ว่ายิ่งมากยิ่งดีนะครับเดี๋ยวครูซันจะให้นักเรียนดูอะไรนะการที่ใส่มากเกินไปหรือใส่น้อยเกินไปเนี่ย ก็ย่อมที่จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเราใส่มากเกินไปใช่ว่าพืชจะดึงไปใช้ทั้งหมดนะครับ อย่างที่เราได้เรียนรู้ไปในห้องแล้วว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ พืชเนี่ยนะครับ ในขวดอาหารเนี่ยมันจะมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ พืชมันเองเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความเครียดนะครับด้วยความที่ในสภาพธรรมชาติเนี่ยมันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปิดโล่งใช่ไหมครับมีปริมาณออกซิเจน มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีความพอเหมาะนะครับหรือแม้แต่ ปริมาณแสงนะครับที่ พอเหมาะกับการเจริญเติบโตแต่เมื่อมาอยู่ในขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยมันถูกจำกัดด้วยอะไรหลายๆอย่างแสงก็ค่อนข้างเข้มข้นนะครับออกซิเจน ก็ พื้นที่นะครับคาร์บอนไดออกไซด์ใดๆก็มีปริมาณจำกัดนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ยี่สิบสองมิลลิลิตร เพราะว่าด้านบนเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่ให้ ตัวอากาศเนี่ย ได้สำรองเอาไว้แล้วก็พืชก็จะได้ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในส่วนนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้พืชเนี่ยได้มีการ